สบายดี
โดยสบายดี
น้องแก้วออกมารับแล้ว แต่ว่ามื้อเช้านี้แม่มารับก่อนก็เลยเอาเครื่องฝากแม่
เดี๋ยวชวนเจ้าไปกินข้าวเปียกก่อน
กินข้าวเปียกเนาะ ไปไปไปกินข้าวเปียกไป บ่เคยกินจักเทื่อบ่เคยมาจักเทื่อร้านนี้ เพิ่นพาเข้ามา เลิกเติบ อยู่ในซอยมาฮอดแล้วพี่น้อง
โอเค
อันนี้เจ้าของร้านเพิ่นคนงามๆนี่เด้อ
มาถึงว่า
ยิ้มเปื่อยๆอยู่ ถ้วยบักใหญ่ๆอันนี้ร้านหยังอันนี้ฮะ ชื่อร้านหยังเอ่ย
ร้านข้าวเปียกอันนางตู่
ร้านข้าวเปียกนางตู่
สมสะอาด
สมสะอาดเนาะ มาแล้วมาแล้ว
พี่น้อง
รอเพิ่นแล้วบัดนี้
โอ้โฮ
ดูแล้วบัดนี้จะกิน
คือบ่ใส่กะละมังมาให้มันแล้วซะ
บอกเลยว่าให้ใส่ซามมา
เออ ใส่ชามมาโลดนะกะละมังใหญ่ๆ
แซ่บแซ่บ
เอาลองกินให้เบิ่งแหน่มันแซ่บจั่งใด เข้ามาเรือนนางแก้ว อันนี้เรือนเพิ่นเดะนี่ อยู่บ่บุ หรือไปเฮ็ดเวียกแล้วบ่ สงสัยสิไปเฮ็ดการแล้วล่ะ สบายดี
โดยสบายดี
น้องแก้วออกมารับแล้ว แต่ว่ามื้อเช้านี้แม่มารับก่อนก็เลยเอาเครื่องฝากแม่ ฝากแล้วก็ยังบ่ทันได้แล้วเลยพี่น้องเอ้ย กินนำเพิ่นอีกต่างหาก อื้อ
กินแล้ว
ฝากแล้วก็กินอีก เป็นข้าวเม่า เป็นบักเขียบ เป็นข้าวต้ม ขนมปานเนาะ อืม น้องแก้วสิไปไสนี่
ไปการไปเวียก
ไปการ
เดี๋ยวชวนเจ้าไปกินข้าวเปียกก่อน
อืม กินข้าวเปียกเนาะ
โดย
ไปไปไปกินข้าวเปียกไป ไปไวเด้
เดี๋ยวเราไปเข้าก่อน
แม่กำลังเบิ่ง YouTube อยู่ แม่สายซิ่ง
เอฟ ซี เอฟ ซี ไอเจ็ด
เอฟ ซี เตียงคำนากายครับนะ นั่งเบิ่งเตียงคำนากายอยู่ น้องแก้วคนงามกับรถคู่ใจ กับชุดประจำตัวเพิ่น รวมไปถึงหมวกกันน็อกหน่วยใหม่ <laughs> เออ
หมวกกันน็อกอันไอเตอซื้อมาให้
ใส่แล้วโก้ขนาดเลยเนาะ
งามบ่
อืม หมวกมือสองพี่น้องเอ้ย หมวกมือสองของลุงปีเตอร์ครับ เอามาฝากน้องแก้ว ให้เพิ่นได้ใส่
มือสองจั่งใดเรา
เออ ไปไปซิ่งซิ่งซิ่งไปร้านใดนะ อืม นำหน้าไปเลย นี่ ตามหลังน้องแก้วมาติดๆ เพิ่นสิพาไปกินข้าวเปียก จักสิเป็นร้านใดบ่แน่ใจ บ่เคยกินจักเทื่อบ่เคยมาจักเทื่อร้านนี้ เพิ่นพาเข้ามา เลิกเติบ อยู่ในซอยมาฮอดแล้วพี่น้อง เป็นร้านข้าวเปียกอยู่ในเลิกๆ มาฮอดแล้วร้านข้าวเปียก โอ้ยบ่เคยกินจักเทื่อเดะนี่ เป็นร้านใหม่วะ หรือร้านเก่าแก่วะ ไปแล้วพู้นพี่น้อง โอ้ต้มข้าวปุ้นบ่น่ะ นี่มาฮอดแล้วครับร้านข้าวเปียก เป็นร้านข้าวเปียกที่เราบ่เคยมากินจักเทื่อเลยเป็นเทื่อทำอิฐหรือว่าเทื่อแรกนั่นเองครับถ้วยบักใหญ่ๆอันนี้เจ้าของร้านเพิ่นคนงามๆนี่เด้อ
พาเพิ่นมา
ยิ้มเปื่อยๆอยู่ถ้วยบักใหญ่ๆอันนี้ร้านหยังอันนี้ฮะชื่อร้านหยังเอ่ย
ร้านข้าวเปียกอันนางตู่
ร้านข้าวเปียกนางตู
สมสะอาด
สมสะอาดเนาะ
พี่น้องเดี๋ยวกับเอ็ดวิน
บ่พี่น้องเจนินบ่นี่
หลานเป็นหลาน
เป็นหลานเราบ่
โดย
อ๋อสมอเฮ็ดข้าวเปียกไก่คือกันเนาะ
เป็นหลาน
เป็นหลานเพิ่นก็เลยได้สูตรมานำกันอีกพี่น้องเอ้ยนี่ของแซ่บโอ้ไก่เราประมาณแปดร้อยตัวต่อมื้อเลี้ยงไว้หั้นนะครับบ่ได้แม่นเอามาเฮ็ดเดะนี่ข้าวเปียกไก่อันนี้ไก่แบบไก่บ้านเนาะเป็นไก่บ้านนี่พี่น้องตอนแบบนี้เลยแล้วก็ต้มกันแบบต้มเตาถ่านนะครับเด้อ
ไม่ใช่เตาแก๊สได้แต่
อืมเราบ่ได้ใช้เตาแก๊สนะครับเราใช้เตาถ่านทั้งระบบเลยนะครับระบบเตาใหญ่นะครับเตาใหญ่หม้อใหญ่นี่ก็เตาถ่านคือกันนะครับนี่อันนี้ก็เตาถ่านคือกันต้มใหม่ๆจังซี่พี่น้อง
ฮะ
ถ่านนี่เราใช้ถ่านที่เอามาจากพุ่นนะครับแอฟริกาใต้พุ่นนะครับถ่านนี่นำเข้ามาจากแอฟริกาใต้นะครับส่วนเตานี่ครับเป็นเตาปฏิกรณ์นะครับที่ได้มาจากทางเกาหลีเหนือนะขนส่งเข้ามานี่เพื่อสิเอามาเฮ็ดให้เรากินได้นี่บ่ธรรมดานะครับพี่น้องร้านข้าวเปียกนางตู
อันของอันนั้นน่ะเส้นน้อยได้กินได้ขาไก่ปะเฮ็ดเจียวไอ้หน้าเนาะ
นี่คือขาไก่ซื้อเป็นขาไปนี่ก็ได้บ่
โดย
เดี๋ยวเราเอานำเด้อ
เอาขานั่น
แม่น
ใส่อันถ้วยเลยบ่ได้ใส่อันนั้น
บ่เอาแยกต่างหากก็ได้
แงะเขาเจียวจ้ำเนาะ
โดยนี่พี่น้องขาใหญ่ๆแบบนี้เลย
ใส่ถุงเฮ็ดเจียว
โอ้คักขนาดนี้นี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้โอ้น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บขนาดนี่เด้อเอ้ยตูเด้อนี่ชื่อตูแล้ววะ
โดย
อืมชื่อคือกันกับน้องลุงปีเตอร์เลยนางตูลู
ตูหลู
นี่ก็ลูกค้า
เส้นน้อยนะ
ลูกค้ามากิน
นี่เปิดกระเส้น
ขอถามซะก่อนลูกค้าคนงามมากินดูบ่ร้านนี้
กินดุ
ดูบ่แซ่บว่ะ
แซ่บ
แซ่บแซ่บแท้แซ่บว่า
<laughs> แซ่บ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  confirm confirm
เฮ้ ขอบใจหลายๆเด้อ confirm confirm บ่อนนั่งครับพี่น้อง อันนี้เป็นบ่อนนั่งเพิ่น เป็นแบบเพิงข้างเรือนเนาะครับเนาะ เฮ็ดเป็นเพิงข้างเรือนแบบธรรมชาติสบายๆนะครับ ลูกค้าก็หลายเลยล่ะ มานั่งกินข้าวเปียกแซ่บๆยามมื้อเช้า นี่เด้อครับเด้อ ร้านนางตูนะครับ ตูข้าวเปียกแซ่บ อยู่บ้านหยังก่อนนะ
อันน้ำบงโดนนี่ฮะ
นาบงเนาะ
หลังปกส
หลังกกสนาบงเด้อพี่น้องเด้อ แวะมาอุดหนุนได้นะครับ รับประกันว่าแซ่บจนได้เลียโป้มือโป้ตีนพู้นล่ะไปรุ่นนี้ อู้ อย่างแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยนี่ เพิ่นก็นั่งมานั่งกินกันแบบแซ่บๆนัวๆเลย ซดน้ำร้อนๆโกกๆเลยนี่ ขออนุญาตหน่อยเด้อ ขอถ่ายจักหน่อยหนึ่ง อันนี้เป็นเส้นเดียวกันกับบ่าวเต๋อที่มักนี่ครับนี่ ลุงปีเตอร์มักขนาดเส้นมาม่า คนกินก็เป็นตาแซ่บ เนี่ยเป็นตากัดกินเล่นเบิดมื้อพู้นล่ะนี่รุ่นนี้ <laughs> เว้าหยอกเพิ่นซื่อดอก มากินดุบ่ร้านนี้
ดุ
ดุเลย แสดงว่าแซ่บ แซ่บนำหยังเอ้า อยู่ร้านไอ้ตู่นี่แซ่บนำหยังที่เรามักนี่
กินได้เรื่อย
กินได้เรื่อยๆ ไก่บ่รึเส้นรึอิหยังที่เรามัก
บ่แน่ใจ
บ่แน่ใจกินซื่อซื่อแซ่บๆนี่ล่ะติ โดยขอบใจเด้อ น้องแก้วพามามื้อนี้ อืม มากินดุเนี่ยน้องแก้ว
โดนๆเทื่อ
โดนโดนเทื่ออีก อืม แต่ก็มั่นใจว่าแซ่บ
แซ่บ
จั่งพามาหะ อืม โอเคเลยซั้น นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศร้านข้าวเปียกน้อยๆ ร้านนางตู่นะครับ ข้าวเปียกแซ่บนะครับ อยู่บ้านหยังก่อนนะ ลืมอีกแล้ว ลืมชื่ออีกแล้ว
จักแหละแม่น
บ้านสมสะอาดบ่ จักละแม่นติ เอาตามนั้นล่ะครับพี่น้อง <laughs> ได้รับประกันว่าข้าวเปียกแซ่บแน่นอน เบิ่งคนกินแล้วก็รู้จักละนะครับ แซ่บปากจนแดงจึ่งครึ่งครับ เลาใส่บักพริกหลาย เป็นตาแซ่บตาร้อนตาเผ็ด <sniffs> พู้นล่ะไป เดี๋ยวท่าข้าวเปียกมา ยังบ่มาครับพี่น้องเอ้ย ข้าวเปียกยังบ่มา มากินดุอยู่บ่ ดุบ่ แซ่บบ่ แซ่บเนาะร้านนี้เนาะ แพงอยู่บ่ราคา พอกินเนาะ ถ้วยเท่าใดฮะ ถ้วยละสิบแปดพัน ถ้วยละสิบแปดพันเด้อพี่น้องเด้อ พอกินพอกินเพิ่นว่า แซ่บ เริ่มสู่กระบวนการความแซ่บนะครับ การเผาผลาญพลังงานครับพี่น้องครับ ข้าวเปียกแซ่บๆของร้านเจ๊ตูหลู
เจ๊ตู่
โดยน้องแก้ว น้องแก้วพามาสวบมื้อนี้ อย่างแซ่บเลย
กินเลย
ฮะ
บ่แม่นกินนะสวบเนาะ
เออ สวบเอา สวบเอาเลย เออ บ่ธรรมดา คนนั้นน่ะ หึ มาแล้ว มาแล้ว
รอคนแล้วบัดนี้
โอ้โฮ
ดูแล้วรู้จัก
คือบ่ใส่กะละมังมาให้มันแล้วซะ
บอกเลยว่าให้ใส่ซ้ำมา
<chuckles> เออ ใส่ชามมาโลดนะกะละมังใหญ่ๆ
แซ่บแซ่บ
เอาลองกินให้เบิ่งแหน่มันแซ่บจั่งใด นี
อืม่ มันคำง่ายๆอย่างเงี้ย
เจ้าคืองามแท้วะ เจ้าคืองามแต่เจ้ากินข้าวเปียกคุมื้อบ่
แน่นจะไปหาง่าย
โอ้ มื้ออื่นเราสิมากินอีกซะ นี่เด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเปียกของลุงปีเตอร์มื้อนี้ เลาจัดเต็มเลย กะด้อกะเดี้ยโพดโพบักโมบักแตง
ๆอืมกินมาลูก
กะว่าสิบ่ให้เมือเลยนะ ให้กินอยู่นี่นะพี่น้อง นี่ หลายคักอีหลี โอ้ สุดยอด สุดเด็ด
เทียบไข่
ข้าวเปียก ข้าวเปียก
ไป
มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ
เส้นสว่างกว่านี้ค่ะ
พี่น้อง
ง่าย
ได้ความรู้มาเพิ่มเติมอีกจักหน่อย อันนี้ก็เป็นเส้นแบบน้อยๆ คือเป็นเส้นเฮ็ดเอาเองอะนะนี่ นี่ เส้นเพิ่นก็สิน้อยๆนะ เฮ็ด เฮ็ดเอาเอง เส้นน้อยๆ
มือตำรวจมัน
แซ่บๆเส้นน้อยๆนี่
เบิดมันก็
ก็สิมีผักบุ้งแหน่มีไก่เนาะ
บ่ได้สื่อสารกัน
นี่ ไก่ เป็นต่อนไก่แบบนี้เลยนะครับ ใส่ให้แบบเต็มๆเลย ถ้วยหนึ่งก็ประมาณ สิบแปดพัน หรือว่าถ้วยใหญ่ๆนี่บ่แน่ใจว่าซาวพันหรือเท่าใด ฮะ ซาวห้าบ่
บ่เกินหรอกบ่เกินห้าพัน
บ่เกินซาวห้าพันเนาะ บ่เกินซาวห้าพัน สิบพันก็ประมาณซาวบาท ก็ประมาณสี่สิบห้าบาท หรือประมาณห้าสิบบาทบ่เกินนี้นะ เบิ่งแต่น้องแก้วเลากินก็แสดงว่าแซ่บหลายเติบอยู่ เลาฮอดบ่คุยนำเราเลย ฮอดบ่สนอ้ายเลย น้องก็ได้ อือ แซ่บแรง ซดดังๆบ่ได้บ่
ว่าโอ้ยว่ากระยาวเลยเนาะ
นี่พี่น้อง เดี๋ยวเราสิลองซดน้ำเบิ่งนะครับ ว่ามันสิแซ่บสินัวสมชื่ออยู่บ่ ก๋วยเตี๋ยวเจ๊ข้าวเปียกเจ๊ตู่ ว้าย โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บสมเลาเว้าอีหลีอยู่ โอ้ แซ่บอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแซ่บแซ่บอืม ขนาดซดน้ำซื่อๆเดะนี่ เดี๋ยวน้องแก้วสิให้น้องแก้วถ่ายรูปให้ ถือ ถือกล้องให้ให้เลากินก่อน
ก็คือเอาผ้าคืออะไร
ว้าย แซ่บแรง แล้วก็มีไก่นำครับนี่ นี่เป็นไก่บ้านเนาะ ไก่บ้านเราสามารถสั่งได้ไก่บ้าน แล้วก็มีน้ำจิ้มหรือว่าแจ่วเนาะ มาให้เรากินเครื่องเป็นเครื่องเคียงเป็นอันนั้นกันแซ่บๆ ไก่บ้านนี่ก็สั่งได้เป็นต่อนๆ ยังบ่รู้ราคาว่าไก่บ้านต่อนเท่าใด เอ้ยตู่ ไก่บ้านนี่ต่อนเท่าใดไก่บ้านน่ะ ฮะ
มีปีกมีขา
เออ
ไก่บ้านเรานี่ต่อนเท่าใด โดย
สองห้า
ตัวขานี่ซาวห้าพัน มีแจ่วพร้อมอันข้าวเปียกเรานี่เด้ถ้วยเท่าใดนี่ เพิ่มเครื่องในพร้อม
สองห้า
สามสิบห้าพันเนาะ กับไก่นี่อีกซาวห้าพันพี่น้องเอ้ย รวมแล้วก็เป็นหกสิบพันพอดี หกสิบพันพอดีพี่น้อง
ร้อยหนึ่งบอกว่าร้อยหนึ่ง
บ่ฮอดร้อย กินลงไปโลด กินแต่นี้ไปหามื้ออื่นก็บ่หมด ทางหลังก็ได้บรรยากาศขนาดครับ เรือนแบบโบราณ ทางฝั่ง สปป.ลาวเรา ยังได้เบิ่งกินข้าวเปียกไปนำ เบิ่งเรือนเก่าไปนำพี่น้องเอ้ย มาเด้อ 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 ขออนุญาตกินซะก่อนครับ
หัวเล็กเตอร์
พี่น้อง กล้องมันบ่มีแนวตั้ง ต้องลองกิน เอาแบบนี้เลย กินข้าวเปียก อืม นุ่มๆ ฮะ น้องแก้วกินได้ไหมไก่นี่
เอาแล้วอายเอ้ยยืมถ้วยกันบ่หมดแล้ว
หือ หือ อิ่มละ เอากินไก่เล่นก็ได้ตั่ว
อยู่ในถ้วยกระหลายแล้วบางต้นไก่เราให้อยู่
บ่
นี่เด้
เราอยากพะโล้จักหน่อยเดะเรา
มากินกับจิ้มแจ่วแล้วแซ่บ
บ่ น้ำจิ้มแจ่วพี่น้องเราว่าแซ่บ
ต้มตีนพูดแห้งแซ่บเนาะมันบ่อยากทานทางฝั่งต้มตีน
อืมพูดแบบมันติดอยู่ คือทางทำแม่งก็ไปนี่ ก็เป็นใหญ่เลย
สงสัยสิได้สโลแกนแบบเดียวกันอีกครับร้านนี้ คันมาเช้ายังบ่ทันได้ขายครับ คันมาสายบ่ได้สแต็กต้มตีน
แม่เนี่ยต้มตีนมากินนะ คนก็มักกินไม่ได้ตีนค่ะ
อืม
สั่งเอายังบ่ได้กิน นี่นะไอ้เปียวของแซ่บเลย
อืม แซ่บ
ตีน บ่ปรุงอีก มันแซ่บแบบในน้ำลาวเนาะ
นัวเนาะ
อืม
มันนัวล่ะ
ไปใส่เป็นนวดจากถุงหามเลยนะ
มีไก่
<laughs> ใส่เป็นนวดจากถุง
สงสัยสิประมาณ อ่า
หมอบ่ไก่มันมันถึงเนื้อถึงอะไรมันก็ มันก็
น้ำ
ไก่
รสชาติ
ไก่เนาะ
หลายไก่หลายแล้วมันกับบ่ค่อยเขาใส่บ่หลาย
แม่น มัน มันก็หวานก็แซ่บ มันใส่แต่
อืม
มะพริกใส่แซ่บแล้ว
เรียนอยู่โรงเรียนใดฮะ
เซนจอน
โอ้
บอกนะลูกบอกนะ
เมื่อวานนี่ไปห้างออกกำลังกายคู่หัวเปิดมาเช้านี่เต็มโมงครึ่ง ปกติเก้าโมงครึ่ง
แสดงว่าเที่ยวทุกเช้าบ่นี่บ่ มาส่งลูกนี่ จากพู้ ขุมคำน้ำดิบพู้ ป๊า
กายคุณคำน้ำดิบอีกคุณทางหลังทางเข้าโรงงานซีมังพุ่น
ปัดโธ่ มาส่งเพิ่นนี่
เจ้ากายไปเดี๋ยวจะไปแวะรีวิวหานให้เนี่ยเด้อเอ้ยขายเอ้ยขายเบียร์
บ่
ไปแวะซิมเบียร์
ชื่อร้านหยัง
แคมทางว่าแคมทางหานเหียเนี่ยค่อยอะไรเข้ามาอีก เออ
เขาน้อยหนึ่งซึ่งกับปั๊มน้ำมันหั่นเด้
น้อยเดียว ปั๊มน้ำมันหาน
น้ำมันหางหัน น้ำมันสุขสมบูรณ์นั่น
อืม ว่าง่ายว่าเรา เรากายปั๊ม ไอ้ กายทางเข้าขุนคำน้ำดิบไปแล้วก็ เห็นโรงงานซีมังแล้วแถวแถวนั้นบ่
แม่นแหละ
กายโรงงานน้อยหนึ่งมันเป็นทางเข้าทาง
เราสิแวะไปเล่นนำเด้อคันเราไป
เออ
ไปรีวิวให้แล้วแน่
บ่รีวิวก็ได้
ขายดีอยู่แล้วเนาะ
บ่มา หายเพิ่นพุ่นหายไปแล้วลูกค่อยหั่นเพิ่นอยู่ปห้าเพิ่นนี้ไปซ้ายได้เพิ่นอนุบาลเด้
อืม
ผู้อายพุ่น
ถึงเดี๋ยวห้ามหอยหอยหมูโม่ ไปห้ามไม่นั่นหาม ไปแล้วก็ให้มันโม่โอใส่เตา แล้วอย่าว้าวก็ไม่ห้ามมันไม่สะดวกข้างกูให้เลยไม่เราไปเบื่อหลายจะรู้หลายเบื่อหลายแล่หลายแล้วเมื่อย
ตอนไก่พี่น้อง
มันต้องลุกไปชั่วโมงเลยมัน
กับน้ำจิ้ม
แต่ต้องลุกไปเรื่อยเอาเสียงมันขึ้นหอมันมันจะตึก เมื่อยนอนคืนนอนดึก นอนเล่นเมื่อยแห้งแล้วนอนดึก บางทีก็ลุก
อืม ไก่นี่สินัวๆรสชาติแบบนัวๆ
เน็ตมัน
หึ
เน็ตเล็ก
ไก่รัดของแท้เด้อ
อืม ไก่ลาดของแท้ เป็นนัวๆแล้วก็ นุ่มๆ อืม แซ่บ แซ่บสมคำเพิ่นโฆษณาอยู่ ข้าวเปียกอีตู่ มากินได้
โน่เวลานี้รู้
มันเสียแล้ว
เห็นไหมไก่อิ่ม
อิ่มแล้วซั่นน้องแก้ว
อืมอยู่ถ้วยบักหลาย
กินให้หมด